อ่ะเราย้อนกลับมาว่าหลังจากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ยเราก็คิดที่จะเป็นผู้หญิงเป็นแม่บ้านแม่เรือนปกติไหมดีใจไหมตอนนั้นได้แต่งงานกับเขาแล้ว
ค่ะ ดีใจแล้วเราก็ว่าเราจะทำทุกอย่างที่จะให้ลบคำสบประมาทของทุกคน
อ๋อ
เพราะครอบครัวของเขา
ดูถูกเรา
อืม
ผู้หญิงคนนี้แต่งไปลึกก็ไม่เป็นสุขหรอก
หนึ่ง หนึ่ง เราเป็นผู้หญิง
อืม
สอง เราไม่ได้เรียนหนังสือมาก
อืม
สาม เราเป็นลูกของคนที่เขาไม่ชอบ
อืม
ค่ะ สี่ เป็น อ่า เป็น อ่า เป็นลูกของที่ทำธุรกิจเหมือนกัน
อ๋อแข่งคู่แข่ง
อย่างนั้นแข่งคู่แข่งกัน
อืม
ค่ะ มีหลายอย่างที่เขาไม่ชอบเรา
อืม
แล้วทางครอบครัวเขาก็บอกว่า ถ้าให้ลื้อแต่งงานกัน เพราะอายุเรามันเท่ากัน
อ่า
เรากับแฟนเราอายุเท่ากัน
อืม
ค่ะ เขาบอกว่าพวกที่มีอายุเท่ากันเนี่ย มันหนีไม่พ้นหรอก หม้อข้าวยังไม่ทันดำ
ก็ต้องเลิก
ก็ต้องเลิก
เขาดูถูกเอาไว้
เขาดูถูกเอาไว้
อืม
มึงจะรักเขามากแค่ไหน ยังไงมึงก็ต้องได้เลิกกับมัน
อืมใครพูดทางบ้านผู้ชาย
อย่างเงี้ย ค่ะ ผ่านเตี่ย
เตี่ยพูด
เตี่ยพูด
อืม
เตี่ยพูด
เราต้องทำให้เขาเห็น
อ่า เพราะว่าให้มึงแต่งไป
อืม
มึงอย่าทำให้ตระกูลกูมา ว่ามึงอยู่ด้วยมัน อยู่กับมันไม่นาน
อืม
อย่างนี้ค่ะ เตี่ยก็พูดแต่
ดูถูกไว้ก่อนดูถูกไว้ก่อน
คือโดน โดน โดนว่าตลอด
เตี่ยเขารู้จักนิสัยเราไง
เตี่ยรู้นิสัยไงเตี่ยก็ว่า
อ๋อถ้าดูถูกไว้เนี่ยลือจะต้องสู้
ดูถูกนี่ต้องสู้ค่ะ
<laughs> ถ้าบอกอุ้ยลือต้องมีความสุขนั่นลือก็ไม่สู้นะ
เพราะเตี่ย ใช่ ถ้าเตี่ยมาพอเนาพอนอมาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นี่
เตี่ยเขาจับจุดได้
เราคงไม่มีวันนี้
อ่า
แต่เตี่ยนี่
เขาดูถูกไว้ก่อนเลย
ทำเขาดูถูกไว้ก่อน
อืม
แล้วเราก็ขอบคุณนะ
อืม
ขอบคุณครอบครัวของแฟนด้วย
อืม
เพราะขอบคุณครอบครัวของแฟน เพราะครอบครัวของแฟนนี่สร้างให้เรามาเป็นคนแกร่งอย่างครั้งนี้
อืมเขาทำยังไงบ้างเขาช่วยเราในจุดไหนบ้าง
เขาไม่ได้ช่วยอะไรเราแต่เราพยายาม
อืม
เขาพยายามที่จะทับถมเรา
โอ้นี่เป็นการช่วยเราอย่างหนึ่ง
เป็นการช่วยเราอย่างนึงไง
เราต้องขอบคุณตัวเองนะ
เราต้องขอบคุณเขาไง
เราต้องขอบคุณตัวเองด้วย
ขอบคุณเขาที่ว่า
ที่เราเป็นคนสู้ชีวิตไง
เออ แต่เราก็ขอบคุณเราว่า
นิสัยเราเออ
นิสัยเรามันเป็นอย่างนี้
เออ
แล้วเขาอาจจะรู้ว่านิสัยเราเป็นอย่างนี้ เขาเลยพยายามจี้แต่เรื่องที่เราจะต้องสู้ แต่ต้องทำให้ได้
อืม อืม
ตั้งแต่เรามีลูก ตั้งแต่เรามีลูกคนแรก
ออกมาแต่งงานแล้วทำอาชีพอะไรคะ
อืม ไม่ทำอะไร
เป็นภรรยา
เป็นภรรยาอยู่ที่บ้าน
แล้วสามีล่ะทำอะไร
สามีก็ไป ไปรับเหมาตามพื้นที่
รับเหมาก่อสร้าง
ตามหมู่บ้าน
อ๋อ
เป็นเดือนสองเดือนกว่าจะได้กลับมา
อ๋อก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
ไม่ค่อยได้เจอกัน
แต่งงานมาก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่ดี
ไม่ค่อยเจอกันค่ะ
อ่า
เพราะเขาก็ไปทำงานของเขา เขาไปอยู่ของเขา
อืม
แต่ในช่วงนั้นเราบอกว่าเรา ถ้าแฟนไปทำงานเงี้ย
ค่ะ
เราไม่อยู่อะไรนี่ เรา เราอยู่ไม่ได้
อืม
เพราะคนเรา เราเนี่ย เราเป็นคนที่นั่งนั่งอยู่เฉยๆไม่เป็น
อยู่เฉยๆไม่เป็น อ่า
ค่ะ เพราะว่าตอนไปอยู่ที่ลาว ไปเรียนด้วย ไปส่งของด้วยไปขายของด้วย
ก็ทำงานด้วย อืม
ก็เห็นเงินขึ้นมา อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วนี่เราจะทำอะไร
ทีนี้ พอมาอยู่นี่ คลอดลูกคนแรก
อืม
พอ พอมาอยู่คลอดลูกคนแรก คลอดมาอยู่นั้นก็เห็นเขาข้ามไปฝั่งลาว ข้ามไปข้ามมา เพราะตอนนั้นพอดี เกิด อะไรนะสงครามการกลางเมืองที่ลาว
อืม
ปิดปิดพรมแดนปิดประเทศปิดพรมแดนลาวลาวแดงลาวขาวเข้ามาผิดกันอย่างเงี้ย
ประเทศ ปิดประเทศ อืม อ๋อ อืม
ก็มายึดประเทศ
ค่ะ
ทางนั้นก็อพยพหนีออกมาแล้ว
อืม
อพยพหนีออกไปจะไปประเทศที่สาม
อืม
ตอนนั้นก็ปิดพรมแดนแต่ปิดพรมแดน
ตอนนั้นชีวิตก็ยังไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองเลยยังไม่ได้เข้าอยู่
ยังไม่สนใจเลยยังไม่คิดเลย
อ๋อ
ยังไม่คิดที่จะมาเล่นการเมือง
แล้วทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ค่ะคิดจะว่าจะทำยังไงที่จะ
พรมแดนก็ปิดแล้วการค้าก็ทำลำบากแล้วสิ
ไม่พรมแดนปิด
อืม
แต่เขาจะปล่อยเป็นเวลา
อ๋อให้เข้าไป
ให้เข้าเป็นเวลา
โอ้ยอย่างนี้ก็ยิ่งขายของดีเลยสิเพราะว่ามันเข้าเป็นเวลา
ค่ะ ยิ่งขายของดีไงคนเข้าไปยาก คนที่มาค้าขายก็ไม่ค่อยมาคนคนต่างจังหวัดไง
ค่ะ
ก็จะมีแต่คนในจังหวัดเองค่ะจะข้ามไปขายทีนี้เราก็เห็นเขาไปขายไปมาอุ้ยนับเงินเป็นฟ่อนเลย
อืม อืมอยากทำมั่ง
แบงค์ห้าร้อยแต่ก่อนนี่แบงค์ห้าร้อยนับเป็นฟ่อนเลยสามร้อยยังนับเงินเป็นฟ่อนอยู่
อืม เออมันค้าขายดีมากเลยเพราะว่ามันมี
เออมันค้าขายดีมากเลยนั้น เออ
ปัญหาสงครามฝั่งนู้น
เราก็อยากจะได้เงิน
อ่ะแล้วเราทำยังไง
นี่ ก็คลอดลูกได้สามเดือน
อืม
ตอนที่อยู่กรรมนะก็นั่งก็ป้อนลูกด้วยดูเขาวิ่งไปวิ่งมาเพราะบ้านพอดีอยู่แถวแถวท่าด่านพอดี
อ่ะ อยู่ไฟอืม ค่ะ
อย่างนี้นะคะก็เอา บอกกับแม่ว่า บอกกับแม่แม่แฟน
อ๋อแม่แฟน
แม่แฟนก็อยู่ด้วยไงอ่าแต่แม่ทางนี้นี่จะไม่มา
อ่า บอกว่า อ๋อแม่เราไม่มา
ครอบครัวของทางนี้นี่จะไม่มาบ้านนี้เลย
เพราะว่าเราแต่งมานี่แล้วเราเป็นลูกสะใภ้แล้วนี่เป็นคนนอก
เราแต่งมานี่แล้วเขาจะไม่มาอ่า ค่ะเป็นคนนอกแล้วอย่างนั้น
อืม แล้วบอกมากับแม่แฟนว่ายังไง
บอกแม่แฟนว่า เราไปค้าเราไปขายของได้ไหม
อืม
อ่า
ขอเข้าไปขายของ
ขอไปขายของได้ไหม
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมกำลังถึงจุดพลิกผันอีกจุดหนึ่งของคุณวรศุลีอีกแล้วนะคะแต่งงานก็แต่งได้แล้วโอ้โหกว่าจะได้แต่งนะคะเสร็จแล้วก็ถูกคุณพ่อตัวเองดูถูกต่างๆทั้งครอบครัวของสามีก็ดูถูกไว้ด้วยถึงเวลาก็คลอดลูกมาสามีก็ไปทำงานต่างจังหวัดออกไปทีสองเดือนสามเดือนไม่ค่อยได้เจอกันแต่ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนขยันแล้วก็เคยทำมาค้าขายมาตลอดก็เลยคิดว่าเอ๊ะอยากค้าขายช่วงนี้เศรษฐกิจกำลังดีนะคะ
อ่า อยู่นิ่งไม่เป็น
ยังไม่กล้าสนใจเข้ามาสู่การเมืองเลยคุณผู้ชมค่ะการเมืองจ๊ะจ๋าของเรานะคะแต่ว่าเวลาหมดลงแล้วเทปหน้าค่ะวันพรุ่งนี้นะคะรับรองเลยค่ะว่าเราได้คุยการเมืองกันเต็มๆแน่ๆนะคะแต่เชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวธรรมดาที่เราให้ทำให้เราเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกตาสีตาสาธรรมดาพ่อแม่มีอาชีพค้าขายธรรมดาธรรมดานี่แหละนะคะ ก็สามารถที่จะมาเป็นนักการเมืองในวันนี้ปัจจุบันเป็นนักการเมืองมากี่ปีแล้วคะ
เป็นนักการเมืองมาถ้าได้เป็นนักการเมืองเต็มๆนี้ก็คือหกปีเจ็ดเจ็ดปีแต่ทั้งลงสู่การเมืองนี้มารวมทั้งหมดนี้สิบสามปี
เจ็ดปี เริ่มเล่นการเมืองมาสิบสามปีนะคะเธอเป็นผู้หญิงที่มีความอดทน
สิบสิบห้าปีแล้วค่ะสิบห้า
ต้องบอกว่าพื้นฐานหลายๆอย่างของมนุษย์ สร้างเราให้มาเป็นนักการเมืองหญิงที่ดีได้อย่างเช่นในการที่เธออดทนรอแฟนของเธอแปดปีทำให้เธอก็มีความเพียรพยายามในการเล่นการเมืองศึกษาการเมืองแล้วก็ เป็นผู้หญิงที่มาอยู่ในการเมืองชั้นแนวหน้าได้ในทุกวันนี้อย่างแข็งแกร่ง เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่เธอเล่ามานั่นแหละค่ะก็คือความอดทนของเธอนะคะในหลาย ๆ เรื่องเป็นประสบการณ์ชีวิต รวมถึงเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ก็คือการที่เธอต้องจะได้ทำอาชีพค้าขายหรือไม่อย่างไร แล้วก็สามีมามีการบทบาทในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เธอมาเล่นการเมืองได้อย่างไร หลังจากที่เธอตัดสินใจมาเล่นการเมืองแล้ว ยากง่ายอย่างไรในการหาเสียงจากลูกแม่ค้าธรรมดานะฮะต้องมาหาเสียงเลือกตั้งในสมัยแรก แข่งกับหนุ่มๆผู้ชายที่มีฐานเสียงที่ดีอยู่แล้ว เธอทำอย่างไรถึงได้เข้ามาในวงการนี้ แล้วการที่เข้ามาในวงการนี้แล้วเนี่ยมีมุมมองอย่างไรบ้างกับการเป็นนักการเมืองหญิง ซึ่งในยุคนั้นต้องบอกว่าเป็นยุคสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนักการเมืองผู้หญิงเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะ
ค่ะ เข้ามาสมัยแรกนี้ผู้หญิงมีแค่สิบเก้าคน
สิบเก้าคนเท่านั้น
ครั้งที่สองนี้ สมัยที่สองนี้ยี่สิบสี่คน
ทั้งสภามีนักการเมืองกี่คนคะ
ทั้งสภาตอนเริ่มแรกนั้นมีสองร้อยเก้าสิบสาม
สองร้อยเก้าสิบสาม
ครั้งที่สองนี้สามร้อยเก้าสิบสาม
อืมแต่มีผู้หญิงอยู่สิบเก้าคนนะคะตัวแทนทั้งประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยมีประชากรหกสิบกว่าล้านเป็นผู้หญิงซะสี่สิบกว่าล้านแต่มีสสหญิงแค่สิบเก้าคนนะคะเห็นความแตกต่างในยุคนั้นกำลังเป็นยุคที่ผู้หญิงกำลังเรียกร้องความเท่าเทียมกันของสิทธิสตรีด้วย
ค่ะ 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 แต่ก่อนที่จะมาเป็นสสนี้ก็เป็นเทศมนตรีในพื้นที่
เรียกว่าเล่นการเมืองในท้องถิ่นก่อน
ค่ะ เล่นการเมืองท้องถิ่น
นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยมาจากคนคนเดียว
คนคนเดียวค่ะ
ที่เป็นบุพเพของเธอที่เธอหลงรักตั้งแต่เด็กแล้วเธอก็ฝ่าฟันเพื่อให้ได้เขามาและทุกวันนี้ชีวิตเธอก็ยังฝ่าฟันเพื่อเขาต่อไปนะคะก็คือการฝ่าฟันที่จะเป็นนักการเมืองหญิงที่ดีเพื่อให้สามีภูมิใจแล้วก็รักแล้วก็มีความมั่นคงของครอบครัวหนักแน่นของครอบครัวเพราะว่าสามีอยากให้เธอทำงานนี้และเธอก็เป็นภรรยาที่ดีที่จะทำหน้าที่ภรรยาที่ดีคือทำให้สามีภูมิใจในตัวของเธอนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะเรามาพูดคุยกับสสวรสุรีต่อค่ะว่าชีวิตที่แสนยาวไกลห้าสิบห้าปีที่ผ่านมานะคะแต่วันนี้เราสรุปกันมาเรื่อยๆนะคะเราได้เห็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งเป็นกำลังใจให้เธอแล้วก็ยังอยากจะบอกกับคุณผู้ชมหลายๆคนที่กำลังเป็นแม่บ้านที่อาจจะเป็นแม่ค้าอยู่อายุสามสิบกว่าๆว่าวันหนึ่งไม่แน่คุณอาจจะเป็นนักการเมืองหญิงเก่งๆคนหนึ่งได้ออกมาตรากฎหมายได้ออกมาเรียกร้องสิทธิต่างๆได้ออกมาดูแลประเทศชาติได้เหมือนกันทุกอย่างเกิดขึ้นได้
ใช่ ได้ได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้และจะเป็นไปได้มากกว่า เพราะแม่ค้านี่จะมาเป็นนักการเมืองได้ดีกว่าที่
เรื่อยๆ เราคิดอีกนี่หลายหลายๆคนคิด
ไม่ได้ดีดีกว่าบุคคลอื่นที่เคยเป็นที่ได้จบการศึกษามา
อ๋อเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยจะเข้าใจในชีวิตที่เป็นมนุษย์จ่ริงๆเข้าใจในชีวิตของคนลากหญ้าจริงๆว่าเป็นอย่างไร
นะคะ ใช ใช่ ของประชาชนคนรากหญ้าจริงๆค่ะ
อ่านั่นก็เป็นความคิดหนึ่งนะคะเหมือนที่เราเคยคุยกับสสอุดมรักเหมือนกันเธอบอกว่าพยาบาล ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าจะมาเป็นสสจริงๆแล้วน่าจะมีสสจากหลากหลายอาชีพเพื่อที่จะได้เข้าใจทุกๆอาชีพทุกๆคนทุกๆประชากรแหมวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะคะสสวรสุรีของเรานะคะพรุ่งนี้ต้องพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากรู้ว่าผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเป็นผู้หญิงที่รู้จักสุขรู้จักทุกข์รู้จักความรักแล้วก็รู้จักอดทนนะคะแถมยังเป็นลูกคนจีนที่รู้จักความแตกต่างของเพศหญิงกับเพศชายอย่างชัดเจนด้วยนะคะเพราะว่าถูกแบ่งแยกมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ ใช่
ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรเมื่อเธอก้าวเข้ามาเป็นนักการเมืองหญิงพรุ่งนี้พบกันวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ